เดี๋ยว เดี๋ยว หากระสอบก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมา เฮ้ย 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 มันมองไม่เห็นนะครับ มันได้ยินแต่เสียง มันกำลังหาอยู่นะครับ โอ้เหลือตัวเดียว มันหาอยู่ครับมันมองไม่เห็น มันได้ยินเสียง นะครับนี่ก็ลุงว่าก็จะไปดูผักชะอมนะครับมาดูสวน กล้วยด้วยนะครับ ก็กล้วยแก่หรือยังนะครับ ถ้ามีผักชะอมอยู่นะครับลุงว่าก็จะเก็บ เอานะครับ แต่ว่าผักชะอมมันคงจะแก่ไปหมดแล้ว นะครับนี่ก็กล้วยนะครับ ยังไม่แก่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็หน่อคานะครับหน่อคา ก็ มันแก่แล้วนะครับ หน่อคาก็ไม่เป็นดอกนะครับสิ ถ้ามันเป็นดอกเราก็เอาไปนึ่งกินก็แซ่บอยู่ นะครับ โอ้นี่ก็ต้นกล้วยของลุงหวางนี่ก็ยังไม่แก่เต็มที่เท่าไหร่นะครับ ทำให้มันแก่เต็มที่ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาเอา นะครับ ผักชะอมของลุงหวาง มันก็แก่ไปหมดแล้วนะครับ มันไม่มียอดอ่อน อันนี้ก็แก้วมังกรนะครับที่ลุงหวางปลูกไว้ตามหลักนี้ก็จะเป็นแก้วมังกรนะครับ ตามเสาตามไม้อันนี้ มาปลูกแก้วมังกร อ๋ออันนี้ก็แก่อยู่นะครับ กล้วยก็หลายเครืออยู่นะครับ ด้านบนก็มีนะครับ ครับแล้วก็ต้นชะอมนะครับมันแก่หมดแล้วนะครับ FC โอ้ เพราะว่าเราไม่ได้เด็ดบ่อยๆนะครับ ถ้าเราเด็ดบ่อยๆมันก็ไม่แก่นะครับมันก็จะเป็นยอดอ่อน มันก็จะออกเยอะอยู่ นะครับอันนี้ก็ช่วงนี้มันก็จะแก่หมดนะครับ ครับหน่อขาลุงหว่างก็ปลูกไว้หลายหลุมนะครับปลูกจนสุดรั้วนู่นนะครับ นี่นะครับแต่ว่าไม่ค่อยได้มา ถางหญ้าออกเท่าไหร่มันก็เลยไม่กอใหญ่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็พอได้กินนะครับ ถ้าลุงหว่างออกมาอยู่ประจำนะครับก็ ลุงหว่างก็จะได้ตัดได้ ทำให้มัน ไม่รกนะครับแล้วก็สับก็เสียหญ้า ใส่ปุ๋ยขี้วัวขี้ควายนะครับ เดี๋ยวลุงหว่างคิดว่าปีนี้นะครับลุงหว่างก็ จะหาปุ๋ยขี้วัวขี้ควายมาใส่นะครับ นี่ก็ต้นมะม่วงนะครับต้นมะม่วง ป่านะครับอันนี้ลุงหว่างเอาเมล็ดของ มะม่วงมา เพาะปลูกไว้ตรงนี้เลยนะครับลุงหว่างก็ไม่ได้ขยับไปไหนนะครับ ลุงหว่างก็ปลูกไว้ตรงนี้เลย นะครับอันนี้ก็2 ปีแล้วนะครับ2 ปีแล้วท่วมหัวของลุงหว่างแล้วนะครับ นอคาก็ต้นใหญ่ๆนะครับ นอคา นะครับนี่ก็ผักชะอมไม่มีนะครับมันแก่ไปหมดแล้วนะครับ มันแก่แล้ว เราก็ดูแต่ นอคาแล้วก็กล้วย ไปดูต้นมะขามของลุงหว่างก่อนนะครับ ต้นมะขามเปรี้ยวนะครับ นี่นะครับแล้วก็ต้นมะขามเปรี้ยวอันนี้ปลูกได้ เกือบถึงปีแล้วครับถ้าปีใหม่เนี่ยก็จะถึงปีแล้ว นะครับมันก็ใหญ่อยู่นะครับ ก็ใหญ่แล้วอันนี้มะขามเปรี้ยวฝักใหญ่นะครับ มะขามเปรี้ยวฝักใหญ่ลุงหว่างซื้อ นะครับ ซื้อ ต้น มะขามเปรี้ยวมาปลูก ปลูกมะขามมันก็ง่ายกว่าปลูกอย่างอื่นอยู่นะครับ ปลูกมะขามปลูกต้นกล้วยเนี่ยก็ง่ายอยู่ นะครับมันไม่ค่อยตาย นะครับถ้าปลูกทุเรียนเนี่ยตายอย่าง ไม่ได้ชักต้นเลยนะครับลุงหว่างปลูก10 ต้น ตายหมดนะครับเพราะว่าลุงหว่างไม่ได้ออกมารดน้ำดูแลนะครับลุงหว่างก็ปลูกแบบว่า มารดบ้างไม่รดบ้างนะ หน้าแล้งอ่ะลุงหว่างก็ไม่ค่อยได้มารด บ่อย นี่ก็ต้นมะขามนะครับ ต้นมะขามเปรี้ยวเนี่ยก็รดอยู่